งาน เปิดไปเลยไม่ต้องเปิดป่ะ อืม จุ่มเลยครับผม จุ่มจังดอกหกดอกห้าดอกครับผมไปได้ไม่แซมคือว่าท่านหรอ อ่าพี่น้องไม่แซมเห็นเลยผม โอ้ย
อืมงามค่ะพี่น้อง
หนึ่งเอาใหม่
คิดว่าเพิ่นสิเกิดเลยย่างมาเบิ่งเนาะห้องนี้
ไป งานครับผม เคยเก็บอยู่เลยโอ้ยพี่พี่น้องตอนสอนหาน้องไม่แซมเนาะ
จ้ะ
โอ้ย โอ้ยแล้วครับผม
ทดสอบ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับเป็นยังไงลุงป้านะอาบัทุกทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะผมกับเบาความกับแม่แซมครับผมในเสาร์อาทิตย์แม่แซม
ในเสาร์วันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
นี่เบาความกับแม่แซมพาพี่พาน้องมาปีนภูเขาภูเขาครับผม ภูธรรมะน้องเมฆเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ในเขตตำบลไหคาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับผมมาหอนไม้กับตีหาครับพี่น้องมาเปิดคลิปยมเสาร์นะครับเนาะ ไปลุ้นไปรับส้นกันเลยครับเบาความสีโซสีมันมาได้ครับวันนี้ไปครับ
ไปกันเลยจ้า
ขอนทางครับ
งามเนาะ
โอ้ยงามครับเพชรจุลุเลย เงาไม้พี่เงาไม้เงาไม้
เห็นแล้ว
สวยๆเลย มันนี้ขึ้นมาแต่เสาเนาะไม่แทบเนาะ
จ้า
ตีหางกลัวๆนะครับผม นี่ไม่แทบภูเขาเหลือง นั่น เห็ดละงู เดี๋ยวอู้ไข่เพิ่นได้นี่
แม่นบ่
งาน โอ้เปิดไปเลยไม่แทบเปิดปะ อืม โอ้ยสีงามขนาดเนาะ
จ้า
อ่ะเก็บมาเลย
แม่นจัง แม่บ่เห็นเลยดอก บ่ต้องเอานี่เลยดอกนึง
มีไข่หนึ่ง ของเพิ่นกำลังมาหอยเดือ
พอจ้า สองไข่เหมือนกัน
ตามไปปีนให้น้องเบิ่ง ผม ไข่ห่านครับผม
โอ้ย มีไข่เดียวเนาะ กำลังเกิดว่าห้องนี้
กำลังเกิดครับ ออกอีกแล้วครับผม ไข่เห็ดระโงกเหลืองหมดไหมแซม
แม่นจ้ะ
พี่ครับทักพี่ครับผม
ไข่มัน
สองไข่ที่ติดเลยนะ
สองไข่
ที่ค้างเอาใหม่อีก คืนวิทย์ผู้ยังเมื่อยพี่น้องยังเศร้าอยู่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวค่ะตัวนี้ เกิดผู้เดียว
สามไข่ครับพี่น้อง เหมือนก็จะมีแต่ไข่ใช่ไหมเสี่ย
เนาะ
กำลังเกิดบ่ เมื่อคืนก็ตกมาอีกเนาะฝนเนาะ
แม่น โฮมนี่ว่าหันเกิดเด้ก็เลยเกิด
พออีกแล้วครับผม ตัวนี้จูมเลยไม่เสี่ยงเนาะ
จ้ะ
ผมขับไปทับผมไข่ครับพี่น้อง ขาวๆเลยครับผมโอ้ย เอามาเก็บกันครับอันนี้ เลยครับ นึกว่าเสียประมาณเนาะพี่แซมเนาะ
จ้า
แต่พี่น้องเขาก็อู้มือนี่คือร้ายเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นมานอนแต่ค่ำบ้านเนี่ยเนาะ
<laughs> แต่ว่ามันไปมันมันเนาะ หลุดกันไปเหงาครับผม
ใส่ละเบิดละ
นี่ครับ ไข่หนึ่งไม่แซมขากุ้งใหม่ ขากระต่าย ไข่ครับหนึ่งจูมครับพี่น้อง โอ้ยไข่เป็นใหญ่เติบเนาะ
จ้ะ
ผมมีแต่ไข่เลยครับพี่น้อง
เอาแต่ไข่ใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ไข่น้อยจงไว้ก่อน
ไข่เห็ดระโงกเหลือง
จงไว้ก่อนเนาะ
ไข่ใหญ่คน ครับพี่น้อง คือไม่ใช่ไข่หนึ่ง
สองไข่ สามไข่
โอ้โห นี่ก็ของเพิ่นนำ ตามใครเร็ว
แม่
แจ้งแล้วครับพี่น้องไปไปลุ้นกันดีครับละโงกขาวจุ่มหนึ่งครับ
แมงเจาะเพิ่น
จะดอกเพิ่นอีกแล้ว เอาเลยทีไม่ใช่นี่ เอาไปไปต้องพี่น้องนี่ นี่แต่ไข่เลย
ไข่บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ
เงี้ยครับ
โอ้
นี่เรียกว่าไข่น้อยไงเพิ่น ที่ได้ปาดให้พี่ให้น้องมั้งเลย
นี่
น่าสีแดง โอ้หน่วยใหญ่ๆเนาะ ขนาดเห็นน้อยเดียวนะ
เนาะ
แม่นเบิดเลยครับพี่น้องเป็นขาวๆไปเลยครับ ผมเป็นไข่ไก่เนาะเหลือมองมอง
กำลังเกิดเนาะผม
แม่น จอดจอดมันนี่ลายมือนะกำลังเห็น ลงแตก มือนี่ขึ้นมาขึ้นเอียงเนาะไม่แซมไม่หนีเนาะ
จ้ะ
โอ้จะเป็นจูมที่งามแน่นอนไม่แซม
แม่น เหมือนตากบ
โอ้จูมไปหนึ่ง
พอดีเลย
ครับผมพี่น้อง โอ้เป็นเงาเลย
มันจะไข่
เปิดออกมาเลย เป็นไข่ ต่อมาอีก ต่อมือไม่แซมหัน พี่พี่พี่ โอ้เสียงแมงใหม่เนาะ ของอี เป็นแจก แมงมันเสียงแมงอีบ่
แม่น
ตัวตัวนี้น้อยนะครับพี่น้องเสียงนี่โอ้ย ดังขนาด
ดังคัก
ครับผม งามๆเลยเนาะพี่แซม
จ้า
เหมือนตาพอวอแล้วครับผม มาเบิ่งจุ่มใหญ่ครับหวานเฮ้ยพี่น้อง
โผล่หน่อยๆแต่ว่าจิ้มลงไปบักใหญ่นึง
จุ่มเลยครับผม จุ่มจากดอกหกดอกห้าดอก
ห้าดอก
เฮ้ยจุ่มมาเลยแม่แซม หัวหัวขาดเลย
ขาดแล้วบ่
เพิ่นว่าอยู่เลือกได้ดอกโพ่นเป็นดอกใหญ่
ป๊าด
อืม
หาดอกจุ่มเดียว โอ้ยงามแฮง อืม สอนเนาะ
ดอกหนึงไหมแซม
ใช่ล่ะ นี่
งามขนาดเนาะ
จ้ะ
สองจูมสวยๆงามๆครับผม เฮ้ยจูมนี่งามขนาดเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
เป็นตะแกรงบ้านแกงหอมครับผม จูมสวยๆ อีกแล้วครับพี่น้องเป็นแถวเลยครับ
นี่ละเหลือง
หมวกเหลืองและหมวกแดงครับผม อุ้ย แมงบงคือว่าจอเพิ่นแม่แซม
ของ เจ้าของเพิ่นกินไปครึ่งหนึ่ง
โกแดงแกงหวาน ผมเห็นดอกเดียวเนาะไม่แซ่บหวานนะบักหลาย
จ้ะ
โกแดงแกงหวานครับผม ครับพี่ครับ อู้ลายดอกทำไมแซ่บผมนี่เนาะ
จ้ะ
จุ่มนี่จักดอกไม่แซ่บ
สี่ดอก ดอกพอดีแกงแซ่บ
พอดีแกงหวาน
แบบบ่ต้องผ่านะ
อู้กลางกระตาไม่แซ่บอีก ครับต้องพี่ โอ้ ว่ามันเฮ็ดเดือนหาเนาะ <laughs>
ดอก
ไปซับอีกดอกหนึงข้างนี้ครับผม ดอกนี้งามขนาดเนาะ ดอกใหญ่ขาใหญ่ครับผม ครับผม ผมเดียวกันผมอยู่ห่างหมู่เนาะไม่แซ่บดอก
จ้า
ครับผมไปได้ไม่แซมคือว่าสั่นหรอ
บ่ก้อน
อ่าพี่น้องแม่แซมเห็นเลยผม โอ้ย
หนูงามค่ะพี่น้อง
นี่เงาใหม่
คิดว่าเพิ่นสิเกิดก็เลยย่างมาเบิ่งเนาะโฮมนี่
ไป งานครับผม ช่วยเก็บอยู่เลยโอ้ยเป็นแถวเลย
อ้าด
งามขนาดเอาไปแซม เก็บเลยครับบานเฮ้ย
คืออ่อนสอนเถอะจ้ะ เอาดอกสุดเลย พูนน่ะป๊าด พูนน่ะ
<laughs> คักขนาดเนาะ
ความงามของเพิ่นเด้อพี่น้องเลย
ปีกายเกิดอยู่เบือกสนั่นเนาะ
จ้ะ
งูใหญ่ขนาดครับปีกาย นี่นี่ว่าท่านใหญ่เท่าปีกายที่นี่ ปีกายจุดออมโพน
มาซองคู่มือคิดว่าสิเกิดเนาะแม่นอีหลีพี่ดอกนึง
แมนครับ
พูนน่ะ อืม
แบบนี้
อ่อนสอนหลาย
สวยงามเนาะ แม่หมูสีแดงแน่นอนแบบนี้เนาะไม่ใช่
<laughs> งามหลายจ้ะพี่น้อง งามอีหลี เพิ่นอยู่ใต้
เลือกขนาดเนาะเพราะ ดอกเป็นใหญ่ขาเป็นยาวพวก
ดินอันนี้ พูนน่ะมึงเนี่ย
ไว้ทางหนามาทางนี้นะจ๊ะ
เกิดทั้งโพนเห็ดโตดโปด
จุ่ม
อืม
งามขนาดเนาะ
จ้ะ
โกแดง ผมนี่กำลังเห็นเกิดดอกหนึ่งเนาะไม่ใช่ไหม
จ้ะ
คือปีกระไรกันในผมนี่เนาะ กำลังเกิดครับผม ขาวจุ่มนึงครับผม บานนั้นบ่เอาเนาะ ผึ้งหอมครับผม กำลังเริ่มเห็นอีกแล้วเนาะไม่แซมเนาะเมื่อวานเท่าไหร่จะดอกดอกหนึ่งหรือสอง
จ้ะ มีเห็นสองดอก
เบาคอนแยกกันหาแม่แซมเบาคอนมาพอครับผม โอ้ยสี่ดอกครับผม เอาดอกกระจิ้วก็ไปให้แม่แซมตัดขาครับ มีดแม่แซมเป็นคนถือเนาะครับเนาะ นี่ครับผมโอ้ย งามๆเลยครับ ผึ่งดำครับผม ผึ่งแดงขาลายครับพี่น้อง นอนกัดขาไป พี่น้อง ดอกเดียวท้วนๆครับ พี่น้องตอนสอนหาน้องไม่แซ่บเนาะ
จ้ะ
อุ้ย
สีดอกงามๆเลย
มันต้องจังสีแน่แม่ครับ ตั้งจูโฮงามๆ
ดอกบานแต่เถาละ
อีกแล้วครับผม
ก็ต่อ
สี่ดอกสวยๆ
เกิดบ่เป็นหมู่ใหญ่ๆเนาะ
แมนครับ ทยอยออกเรื่อยๆเนาะ
สี่ห้าดอกไป
ผึ้งแดงขาลายครับพี่น้อง
ขายาว
สามดอกครับที่ ก่อแดงแกงหวานครับผม ระโงกขาวครับผม ไปตองอยู่ไม่ใช่ขวดมั้งมั้ง มีสองไข่ ครับผม เกิดห่างกันแล้วนะไม่ใช่เนาะ
จ้ะ
ดูเพิ่นกำลังแข่งบ่ บ่คือเห็ดปวกเขาดอเนาะ แต่เขาดอมันจะมุกขามุกมุก
ขายาว
ไปสิครับไป
ต่อ
จุ่มอืม อืมขายาว
โอ้
ขาใหญ่เนาะ
ได้สิได้สามดอก
ข้างหลังเด้อ โอ้ยบ่าวคอนเห็นอีกแล้ว มาข้างหลังแม่แซมก่อน
ดอกหนึ่ง
ใบตองเพิ่นนะพี่แม่แซมมาจากโอ้ยบาด
ใส่โอ้โห อหย่างเดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นเนาะ
นะ สิได้อ้ออยู่บ่ยาก เห็ดปวก อยู่ข้างๆกันเนาะ
จ้ะ
อุ้ย
ขาเพิ่นก็ใหญ่อยู่ตัว
พวกน้ำแกง แกงหวานพี่กันแกงใส่ผักสไลด์เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ขมๆหวานๆพี่น้องตัดกันโอ้ยแซ่บครับ ลองมึงเด้อครับพี่น้องผู้ใดได้เฮ็ดแล้วบวก แกงใส่ผักสไลด์ครับ รสชาติมันสิ หอมหวานหวานขมๆหน่อยๆหนึ่งเนาะแม่แซม
จ้ะ
แซ่บครับพี่น้อง
สำหรับผู้มักเนาะ
แม่นครับ
ผู้บ่มักก็บ่ใส่
บางคนโอ้ยสุดยอดจะได้ใส่ผักสไลด์ ส่วนมันดอกหน่อยเนาะ
จ้า
อืม เห็นแต่หมู่เขาเจ้าไปเก็บเนาะแต่ละสองหวาน บางคนที่บ่ได้เก็บบ่วะ ฮะ
อือ
ยังมีบุญพลาได้เก็บเนาะเขาอยู่เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มันไปมันมันครับพี่น้อง มื้อเช้ากับพี่น้องเพิ่นขึ้นมาหลายขนาดเนาะแม่แซม
จ้ะ
แต่มานบ่มานบ่ฮู้เนาะ
บ่เห็นกันเลย
บ่เห็นกัน ขอให้มันมานทุกคนครับผม ขอให้เมื่อแกงครับ
สามดอก แต่มันเกิดในอุ้มไหมสิที่มันแนมบ่เห็น ถ้าบ่เห็นจะเฒ่าทีมือที่หลัง ดอกงามอยู่เดะล่ะ
ดอกก็พอดีเนาะ
กำลังงามเลย
แต่มือไม่แซมระวังเด้อ ไม่ทับเพิ่น ปุ่มสโลโค
โอ้ มันจะ
อีกดอกนึงไหมครับ
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวไปอีก ดอกมันก็หน่อยเนาะ
ก็ดี
โอเคครับพี่น้อง
เพิ่นมาเฮ็ดปวกกันแกง
พวกน้ำแกง
ดอกบ่ใหญ่คือเห็ดปวกเขาโดเด้
งานครับ ผมเอาจัดการเลยแม่แซมบานพูดแม่แซม เกือบแม่แซมเหยียบ
เหยียบแล้ว
เหยียบ <laughs> อยู่หกหลายเนาะ
เหยียบแล้ว
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ดอกหนึ่ง
อ้อมโพ่นหน่อยตัวนี้ สองดอก โอ้ยยุ่งหลาย เอาคุณก้อนก็ได้เอานี่ก้อนก็ได้ ข้างๆหูมีแล้วแม่แซม ปีแต่บริเวณใหญ่มากเนาะ มันสิจิ้มขึ้นง่ายกว่ากัน
นี่ก็ได้อยู่
มีดบาง เพิ่นอ่อน
ได้ละ
นี่นี่นะ
เห็นแต่ขา
ดอกเพิ่น น้อยก็มีอยู่
อืม
เอาต้องสีก็ เขาไปหันตกไง
มีดอกนึง
เอาข้างๆ
สองดอก
มือสอกไว้เลาะเบิ่งเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเลาะเบิ่งแล้วบาดนี้
แล้วแต่สิย่างไปขอเนาะ ว่าเราเลาะหาเห็ดละโงก
นี่หมู่เดียวกันครับพี่น้อง หมู่ใหญ่เติบเนาะเพิ่นเกิดยาวไปเลย ตอนนี้อีกไหมครับ
ดอกนึง
ครับผมก็ได้เวลาไว้กับบ้านแล้วครับไปเบิ่งผลงานน้ำกันเลยครับว่าบ่าวคอนกับแม่แซมสิโซสิมันไปได้ครับมื้อนี้ มาสัมไม้เก่านะครับเนาะ จะได้เนาะแม่แซมทางนั้น
หมานอยู่จ้า เดี๋ยวเต็มสองกระตาคือเก่าละจ้า
พี่น้องปาดเนี่ยไป เห็นบ่พี่น้อง เห็ดปัวครับมื้อนี้ โอ้ย
ตานี่จะเป็นเห็ดละโงกขาวละโงกเหลืองเนาะ
กระตาหน่อยเฮาเนาะ มีแต่ละโงกล้วนๆเนาะกระตานี่
จ้า
มีละโงกขาวละโงกเหลืองละโงกแดงเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ส่วนตาใหญ่เฮาครับผมนี่ครับ เห็ดปวก
ข้างในก็สิมีเห็ดปวกเห็ดกอเนาะ
เห็ดกอเห็ด
เห็ดเผิงร่วมจ้ะ
ครับผมเห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดินจ้ะ
ก็มีเนาะแต่ว่าเห็ดขาวดินเบาค้อนบ่ได้เก็บให้พี่ให้น้องมึงครับผม
จ้า
อุ้ยแต่ว่ามันนี่มานก็คู่มือเด้อครับมื้อนี้ เต็มกระตาเลยครับงามๆเลยครับผม สุดยอดแห่งความมานครับมื้อนี้ก่อนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่มารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนก็ขอฝากไว้ครับคลิปหนึ่งครับฝากพญามใหญ่ลุงป้านาบุษกูสุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะสมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานในเด้อครับเพอบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าขอบคุณกันไหมครับบ่าวคอนไปใช้ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ